สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สามหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สองและหลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสามสิบสามค่ะเท่ากับสามสิบสามนะคะหลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะสิบสี่คูณเจ็ดสิบเจ็ดเท่ากับหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด และเก้าสิบสองคูณสามสิบสี่ค่ะเท่ากับสามหนึ่งสองแปดเลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ดและสองค่ะตัวเลขจากสูตรจะได้เป็นสามบวกสามเท่ากับหก เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง และแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ เลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด สาม หนึ่ง สอง แปด หก เก้า หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง และเจ็ด สาม สอง เก้าค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มหนึ่งรางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะนั่นคือหกเก้าหนึ่งหกก็เป็นตัวเลขที่มาจากสูตรนะคะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกในงวดที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางเด็ดๆค่ะก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะได้เป็นเก้าสิบห้าคูณเก้าสิบเก้าค่ะเท่ากับ เก้าสี่ศูนย์ห้า สี่สิบแปดคูณแปดสิบเก้าค่ะเท่ากับสี่สองเจ็ดสอง หกสิบเก้าคูณสิบหกค่ะเท่ากับหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นสี่ เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้าและห้าค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด สี่บวกสองเท่ากับหก และสองบวกสี่เท่ากับหกค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะก็จะได้เป็นเก้าสี่ศูนย์ห้า สี่สอง เจ็ดสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ห้าเจ็ดหกหก สี่เจ็ดหนึ่งสอง สองศูนย์เก้าห้า และ ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดไทยเด็ดมาเลจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย